ในในในพุ่มเพื่อนในพุ่มในพุ่มในพุ่มออร่าออร่ากูขึ้นออร่ากูขึ้นเอ๋กูล่อแบบนี้ เรียบร้อยครับเกิดตอบเดทอะดิเออ มันนับเป็นไอ้พวกตีใบแทนเนี่ยไอ้นกกระจิบ โอ้ยไม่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 โอ้โหว้าว เชื่อ ได้ดิกูสวนนี่จังหวะนี้กูสวนบ้าง จังหวะนี้ฉันจะสวน ปึ๊บ โอ้โหโอ้โห skill หนึ่ง skill เดียว Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ RoV นะครับและนี่คือเซตของ เอช โอ เค เรามาเล่นในฉบับของ RoV นะครับใน เอช โอ เค เนี่ย เขาจะออกเป็นลองกินุสเว้ยเพื่อนๆเออ stat คล้ายๆกับลองกินุสเลยแต่ว่าเขาไม่มีพลังแฝงไงเออเกม เอช โอ เค ไม่มีพลังแฝง stat มันก็จะเวอร์ๆหน่อยนะครับเราก็เลยออกเป็นสาย Broken Spear ซะเออ Broken Spear มันใช้กับตัวบางอยู่แล้วใช่ไหม ประมาณนี้ครับ Hayate สามารถออก Morning Star ได้เหมือนกันนะครับ <coughs> ขออภัยครับ มันก็จะแรงๆไปเลยครับสายนี้ จะเบาอ่ะช่วงแรก carry ทุกตัวน่าจะเบาครับ มียกเว้นตัวเดียวแวนน่าจะแรงสุดแล้วตอนตอนตอนนี้กับจวดเนี่ย ไอ้จวดนี่ตอนบ้าคลั่งนี่แรงจัด ในในในพุ่มเพื่อนในพุ่มในพุ่มในพุ่มออร่าออร่ากูขึ้นออร่ากูขึ้นเอ๋กูล่อแบบนี้ เรียบร้อยครับ และ spell Daze ด้วยนะครับวันนี้ Daze ก็คือแปลง่ายตรงตัวมึนเนี่ยมึนงง อืม สามารถใช้ skill หนึ่ง เพราะว่า Daze ได้นะ ฝั่งเขาจะ Daze สมอลเล่แทนนะครับ ไม่ใช่มึนงงก็ตาย <laughs> อันนี้ Daze สมอลเล่ ไปครับ ชิ้นแรกรองเท้าตีไวไปเลย เออเราจะเอา stack ของ Hayate ให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไวๆเนี่ยพอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปุ๊บ เซเทมเนี่ยมันจะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่แล้วนะครับสำหรับ speed เราจะเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันทีซีก็ได้นะครับ เอาเอาชิบหายแล้ว โนโย เดี๋ยวใส่กันเลยเพื่อน เคลียร์ไปก่อนครับ เรารวยครับ เรารวย ขออนุญาต ขออนุญาต take นะครับผม เพื่อนตีมังกรเรา take เลยนะครับ
ระวัง
เราจะรวย
แต่เย้
แต่เย้น้อง แต่เย้น้อง จะตายแล้วนะ
รวมตัว
นี่ถามว่าพี่จะแล้วถ้าเล่นแรงไปเลยทำไมไม่เอาพลังแฝงพวก Curse of Death มานะครับ skill หนึ่งมันไม่นับ Curse of Death อะดิ เออ มันนับเป็นไอ้พวกตีไวแทนเนี่ยไอ้นกกระจิบ
An enemy has been defeated.
กูลำไปสามแต่กูได้ตัวเดียวปะเนี่ย ใช่เลยน้อง กูโดนยอนล้านไปส่ง อะไรเจ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอนานแล้วลีลากูก็รอจังหวะอยู่เพื่อน จังหวะเมื่อกี้สวยแล้ว ดีแล้ว นายเป็นแทงอะ <laughs> ป้ากูเป็นแทงไปแล้ว
พันแห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาด
An ally has been defeated. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มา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 จริงๆรูนก็ อ่าใส่มาเป็นตีไวยี่สิบหกนะครับ อืม แล้วก็มันไม่ได้ใส่ตีไวอเวกสิบอะดิ ผมใส่เป็นอเวกประมาณ
สูงสุดให้ได้
หกเม็ดมั้ง เออ อเวกประมาณหกเม็ด แล้วก็ใส่ออนสล็อตมา สี่เม็ด เพราะความเร็วในการโจมตีมันเลยเว้ยเพื่อนๆ มันเลยร้อยห้าสิบ แต่ชูริเคนของไฮเตะมันร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เออแค่นั้นมันก็ปาชูริเคนเยอะละ มากที่สูงสูงที่สุด เรียกว่าสูงที่สุดนะครับ
Destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
อืม ออกดาบสายฟ้ามาก่อนนะครับ นี่ช็อตช็อต ก็ได้ไม่สามสี่นะครับ
ความรีบร้อน
อืม มีเกภาพ มีจระเมดนะครับ มีสายเวทสีม่วงเข้ามา
ถอย
ตอนนี้ดาเมจสามสี จริงปลาตะกี้หนึ่งแทบตายอ่ะ ตรงบางนี่ตายเลยนะครับ โดนเต็มๆเอออ่ะอ่ะ อ่ะ โอ้ยไม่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 โอ้โหว้าว เชื่อ ได้ดิกูสวนนี่จังหวะนี้กูสวนบ้าง จังหวะนี้ฉันจะสวน โอ้มันก็เอาสเปลเดสมาเหมือนกันนะครับเนี่ย เกือบมึนงง โอเค ไอเทมต่อไปนะครับ ไอเทมทุย ไอเทมนะครับก็ Broken Spear จะเป็นสายเจาะฟ้านะครับ กับตัวบาง ตัวบางเกมนี้ตัวบางเยอะ พวกอเลนก็บาง นะครับ คิวเลนก็บาง เอลสูก็บาง บางหมดเลยครับ
เร็ว
มีน่าตัวเดียวน่าจะถึกที่สุดก็น่าจะเป็นบีแจนนะครับ
ดุดันขึ้น
กับลอเลี้ยว ลอเลี้ยวนี่ไม่ไม่อยากซัดกันมาเลย กลัวซัดพลาด ซัดพลาดได้โดนลำส่วน เย้ จังหวะนี้เลยครับ ขออนุญาตลำ เอา เฮ้ย ยังเก็บไปได้นะ double kill หนึ่งสองสาม อ้าว ตายอยู่ดี ฟิกเกอร์โดนนกกระจิบผมไปครับ นั่นแหละ Curse of Death มันไม่นับนะครับ มันไม่นับสำหรับ skill หนึ่งของเรามันนับเป็นนกกระจิบแทน ก็เลยเอานกกระจิบมานะครับ เอามาช่วยตีนิดนึงเป็น Holy Thunder skill หนึ่งเราก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ulti เราแบบครั้งแรกก็ไม่ค่อยแรงนะครับ น่าจะไม่ค่อยดี นกกระจิบมันน่าจะ work สุดแล้ว
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
เดี๋ยวมันต้องตีสามทีตึ๊กจึ๊กจึ๊ก ว้าวว่ะ โดนไม่ครบ โดนไม่ครบตำแหน่ง ว้าวอยู่ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เดินเข้าไปแบบเดินโง่ๆพูดพูดตรงกันเดินโง่ๆเลยเข้าไปกด spell ให้เขา stun แล้ว skill หนึ่งนะครับ
ข้อผิดพลาด
เมื่อกี้พลาดไม่โดน ไม่โดนครบชุด เอาหายตัวกันหมดครับ แต่ว่ายอนโดนเมม skill หนึ่งเข้ามาอยู่ ยิงลำอะไร ใครลากู
Enemy has been defeated.
ตาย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 เพื่อนตายหมดเพื่อนเพื่อนกูตายหมดเพื่อนกูตายหมดเพื่อนกูตายหมดโอ้โหว้าวด้วย skill หนึ่ง auto auto จังหวะโลก <laughs> เจ้จังหวะโลกจัด วิ ตัวอะไรเริ่มใสๆเคลียร์กลางใช่ไหมเพื่อน เอาติดแล้วน่ะ ปึ๊บ โอ้โหโอ้โห skill หนึ่ง skill เดียว
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
แรงโคตร ประมาณได้นะเพื่อนผมตีธรรมดาก่อนหนึ่งทีใช่ไหมเออแล้วผมก็ skill หนึ่งยัดรัวๆเลยครับ แล้วก็ตีหนึ่งที กลายเป็น skill หนึ่งทีหนึ่งแล้วก็ตีสองทีตาย
ถูกส่งออกไปแล้ว
ประมาณแปด ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ skill หนึ่งนะครับ นี่ของยังไม่เต็มนะของตันไงก็ตายครับ skill หนึ่งทีเดียว
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
เจ๋ง เจ๋งเอาว่า ไบรท์ทิปคีไปแล้วแล้วเอื้อตึงจ้าโคตรชอบเลยครับนี้เอื้อตึงจ้า
โจมตี เอลสุ
เอาเลยมาล่ะ วิ ไม่ใช่ตัวนี้ แล้วกูตายแบบนี้กูจะลำเอลสู้ไหมเกยโอ้ตายไปสองมันแม่นด้วยไง แล้วมัน โอ้ยเต็มหัว โคตรสุด โอ้ตายนะ โอ้โหเทพยอน โดล่า เทพยอนโดล่า โอเคครับตอนนี้ผมได้ทารอนเพิ่มเข้ามาเอาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
เอลสุ เลือดเหลือน้อยแล้ว
ก็จะเริ่มแรงแล้วเราก็จะเริ่มแบบว่าเริ่มเป็นบอสแมปแล้วนะครับแต่ก็
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แลกมากับความที่เราตัวบางมากๆนะครับสำหรับ Hayate สายพวกสายตี slow มันดีอยู่แล้วนะเอาไปไขพวก fighter หรือว่าว่า หลบ assassin เรื่องเรื่อง damage นิดนึงนะเราไปสวนมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ก็เป็นสาย content เหมือนเดิม แรงๆนะครับ
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
คิวหนึ่งทีเดียวจริงๆคิวหนึ่งทีเดียวก็แทบต้องละ จะมีคนมาไหมครับเนี่ยน่าจะไม่มีมันอ้าว
ช่วยดู
โดดเลยดีกว่าแล้วตัน skill หนึ่ง อ้าว อยู่ซอกตรงนี้ก็ไม่ตายเอ้ยก็ตายลงไปครับ
ศัตรูหายไปแล้ว
ปุ๊บ โอ้โหหล่อเท่เล่ท่อ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เล่ท่อครับผมซัดก็ให้แบบเต็มเปลี่ยมเสียมเขาให้แบบเต็มปัดตัดตัดเขาให้ครับ โอ้โห It's been a long
แรงขึ้น
day
ดุดันขึ้น
without you my friend แถวนี้มันไม่มีครอบครัวประดอม
พุ่มไม้ด้วย
เข้าใจปะ กิ้งก่ากิ้งกือแถวนี้ไม่มีครอบครัวเว้ย <laughs> No family
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ชี้หายแล้ว โอ้ยกูโดนแม่มู
ของข้าแล้ว
ไม่นะ อย่าบอกแต่ว่า เราจะไม่อยู่ในไฟสุดท้ายนี้ ขอ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กูฟาร์มมานะเกมแล้วเพื่อน ขอขอเล่นไฟมันจะน่าจะไม่ครับในเรื่องของการหิวดาวเหมือนไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วนะครับน่าจะจบเกมละ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยลงไปครับเกมนี้ ของยังมาตันเลย โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเซตไอเทมของ Hok ถ้าแบบว่า โดนจังๆเนี่ย skill หนึ่งแล้วกดเดสเข้าไปนะครับสลัด spell ของเรายังไงก็ตายนะครับอืมประมาณนี้ด้วยกันถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม